หลังจากทำการตัดหญ้านะครับ แล้วก็ นำกิ่งพันธุ์ ไม้ผลนะครับ ลงปลูกเป็นที่เรียบร้อย ก็ประกอบไปด้วย ฝรั่ง นะครับหงเปาสือฝรั่งไส้แดง แล้วก็พวก มะม่วง สามฤดูอะไรประมาณนี้ครับ อยู่ทางโซนทางนู้น นะครับ ก็ยังอยู่ทางในโหมด เกษตรกรมือใหม่ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะครับ ทีนี้ก็ จะพาวกกลับมา ในเรื่องของ ไม้ bonsai บ้างที่แอบ ปลูก กิ่งพันธุ์ไว้ ต้องบอกว่าที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ มันคือเจ้าต้น มะขามใบแคระ นะครับ ได้ นำมาลงปลูกไว้ ปีนี้ก็เข้าฝนที่2นะครับ สูงประมาณ1เมตรแล้วจากพื้นดิน นะครับ1เมตรเศษๆตอนแรกที่ได้มาเป็นกิ่งทาบ นะครับ สูงประมาณ30เซน สูงประมาณไหน ประมาณนี้ นะครับ สูงประมาณนี้จากพื้นดิน ตอนนี้2ฝนผ่านมา1เมตร นี่ ใบเล็กๆจิ๋วๆ ปลูกเป็นต้นพันธุ์ไว้ก่อน นะครับ ส่วนในเรื่องของการสร้างงาน เป็นงาน bonsai ก็เดี๋ยวต้องเตรียมตอเตรียมโครงสร้างโครงร่างอะไรก็ว่ากันไป นี่เปรียบเทียบนะครับกับ ไอ้เจ้าใบ มะขามปกติมะขามเปรี้ยวปกติก็ แตกต่างชัดเจนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตัด ไอ้ กิ่งทาบออกนะเนี่ย เนี่ยครับกิ่งทาบมันอยู่ข้างหลัง นี่ กิ่งทาบ สังเกตว่าลำต้นที่ เป็นลำต้นมะขามใบแคระที่ทาบก็เติบโตกลืนใหญ่โตไปเลยทีเดียว อันนี้ปลูกแบบ เทวดาฟ้าดินดูแลนะครับ ดูที่ พื้นนี่ก็ใส่กองขี้วัวขี้ควายไว้เนี่ย <laughs> แต่ก็เติบโตได้ดีนะครับ พี่น้องทุกท่าน ถือว่าเติบโตได้ดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน ต้นพันธุ์ นะครับ ที่ เอาไว้สร้าง <coughs> เป็นไม้ bonsai ในอนาคต เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ผม นำมาลงไว้เพื่อให้เขาเจริญเติบโตนะครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงอีกต้นหนึ่งที่ ได้นำมาลงปลูกไว้ เบื้องต้นให้พี่น้องดูกอข่ากับต้นมะพร้าวก่อนนะครับ ว่ามันสูงประมาณไหนนะฮะ อยู่ทางนี้ครับ ไล่เลี่ยกัน <laughs> นะครับ งดงามดีเหลือเกินมันคือเจ้าต้น โพเจ็ดสี นะครับ ด้านหลังก็มีใบด่างๆอะไรก็ว่ากันไป แต่ข้างหน้านี่ก็จะออกแบบ เขียวๆเข้มๆแดงน้ำตาล ต้นนี้นำมาลงไว้2 ปีกว่า นะครับ ตอนแรกก็โตไม่นอโตไม่นอโอ้โหพอมาวันนี้ นะครับโตใช้ได้เลย ยังไม่ได้มีโอกาส คุยดูเจ้า ระบบรากเขาเลยนะฮะ ใหญ่ นี่ ก็ประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วได้แล้วนะฮะ อันนี้ปลูกแบบไม่ได้จัดราก นะครับ ตอนนั้นผมได้เป็นกิ่งชำเล็กๆมายังไม่มีความรู้ไม่มีอะไรก็ มันน่าจะโตไวลงดินซะเลย โตอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ยังไม่ได้ คัดกิ่งไม่ได้คัดอะไรเลยนะครับ ปลูกทิ้งอะนะฮะใช้คำนี้เลยดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้จะ ลองดูสิ นะครับว่าเดี๋ยวจะลอง คุยดูระบบรากเขาหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าระบบรากทิศทางเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับผม ครับเบื้องต้นก็ได้ลองคุย ดินออกดูระบบรากก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้จัด ระบบรากตั้งแต่แรกนะฮะมันจะกลายเป็นรากธรรมชาติก็จะไม่ค่อย รอบๆสวยๆสักเท่าไหร่ ก็มีรากเล็กบ้างใหญ่บ้าง ใหญ่โดดบ้าง <laughs> ก็ คงจะต้อง พิจารณาในเรื่องของการตัดรากเบรกรากแล้วก็ ลองสร้าง รากขึ้นมาใหม่อะไรประมาณลักษณะแบบนี้อันนี้คือ ต้องบอกว่าเป็น ไม้ ต้นพันธุ์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไม้ต้นพันธุ์ที่นำมาลงปลูกไว้ อนาคตจะนำมาสร้างเป็น bonsai ออกมาทรงไหน ได้สวยหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพียงชั่วข้ามคืนนะครับที่ ยังมีโอกาสอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็ ตัดสินใจ ขั้นเด็ดขาดนะครับ ทำการ ล้ม <laughs> เจ้าโพเจ็ดสี นะครับ ก่อนที่ จะเดินทางกลับเข้า เมือง วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการตัดสินใจ ครั้งสำคัญของผมเลยก็ว่าได้นะฮะเนื่องจากว่าไม้มันอยู่ ห่างมือห่างตา นะครับ มันก็อาจจะทำให้ สเกลของไม้มันหลุดมัน เสีย ก็เลยตัดสินใจ นะครับ ขุด นะขุดแบบเปลือยๆอย่างนี้เลยนะนี่คือ สภาพ ของโคนเง่าของเขาที่ นำมาลงปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้จัดรากนะฮะอุปกรณ์เครื่องมือที่นำมาก็ น้อยนะครับมีแค่คีมตัดกรรไกร ค้อนกระสิว นะครับเสียมที่เห็นก็คือเป็นอุปกรณ์เฉพาะหน้าที่หาได้จากที่บ้าน ก็ทำการตัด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 ขุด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  นี่ก็จะมาได้ประมาณอย่างนี้นะครับ โคนเง่า ลำต้นกิ่งซ้ายขวา นะครับกิ่งลำเมนขึ้นไป ก็เดี๋ยว นะครับย่อส่วนเขาแล้วก็เดี๋ยวนำ กลับไป เลี้ยงดูที่ บ้าน ครับผมนะฮะหลังจากนำโครงสร้างไม้นะครับกลับมาจากบ้านสวนก็ มาทำการ นะครับ ตัดแต่งระบบรากเขาใหม่ ก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นไม้ จัดระบบรากตั้งแต่แรกเนาะ มันก็จะดูไม่ค่อย จะสมส่วนและสวยงามเท่าไหร่ นะครับตรง รากสองอันนี้ผมก็ใช้ สิ่วนะครับ ตัดแต่งค่อยๆ เซาะนะครับให้เป็น แบบเรียวๆเผื่อเขาจะออกรากมาใหม่บ้าง รากอันไหนที่มันเกยผมก็ตัดออก ก็เชื่อว่า เวลานำลงปลูกแล้วมันก็ยังจะสามารถร่อระบบรากได้อีกนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะนำลงภาชนะปลูก นะครับ ก็ใบก็ยัง สดอยู่ นะครับข้ามวันข้ามคืนมา ก็ทำการนำลงภาชนะปลูกนะครับอนุบาลเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุปลูกผมก็ ใช้ ใบก้ามปู นะครับใบก้ามปูหมักผสมกับขุยมะพร้าว นะครับมะพร้าวสับเล็กนะครับอนุบาลเขาเพื่อให้มีความ ชุ่มชื้นนะครับของระบบราก นะครับในเบื้องต้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขา แตกรากใหม่ก่อนนะครับเพื่อว่า ถ้าระบบรากเดินดี นะครับ กิ่งตาอะไรต่างๆที่เดี๋ยวอนาคตเราก็จะเฟ้นสรรหา นะครับ เอาจุดที่เหมาะสม นะครับนำมาสร้างเป็นไม้ bonsai ในอนาคตอันนี้ก็ หมกโคนเขาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ เอาจริงเอาจังอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นไม้โครงสร้างนะครับ เอาละวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแบ่งปันนะครับสำหรับการทำ bonsai นะครับตามแบบฉบับมือใหม่นะครับ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณสวัสดีครับผม